โอเคครับ ในเลคเชอร์นี้ก็จะมาสอนวิธีการออกแบบฟอร์ม CRUD Form ตัวนี้นะครับ ฟอร์มนี้ใช้สำหรับการเพิ่มข้อมูลใหม่นะครับ ใช้สำหรับการแก้ไขรายการหรือสามารถที่จะลบรายการด้วยก็ได้นะครับผมเพียงแต่ว่าใน เวิร์กช็อปนี้นะครับ ในส่วนของการลบเนี่ยผมเอาไปวางไว้ในส่วน delete ตรงนี้แล้วนะ ก็ฟอร์มนี้ก็จะเหลือแค่การ add new นะแล้วก็อัปเดตนะครับ รวมถึงการดึงข้อมูลมาแสดงบนฟอร์มตรงนี้ด้วยนะครับผม โอเค เราจะมาออกแบบฟอร์มแบบนี้กันนะครับผม ก็ให้ทำการเปิดโปรเจกต์เดิมของเราขึ้นมานะครับ ต่อจากเลคเชอร์ที่แล้วนะครับ ให้เพิ่มฟอร์มเข้ามา หนึ่ง ฟอร์มนะ ไปที่ Solution Explorer คลิกขวา Add นะครับ แล้วก็ Windows Form ผมจะตั้งชื่อว่า CRUD Form จากนั้นก็กด Add เข้ามาเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมก็จะทำการลากตัว Property Window มาใกล้ๆก่อนนะ เพื่อที่จะได้ออกแบบง่ายๆเนาะ ปรับไซส์ของฟอร์มนะครับตรงนี้ ขนาดนะ ต้องการ ปรับตามที่ต้องการได้เลยเนาะความกว้างผมจะปรับไปที่ เจ็ดแปดเก้า นะ ความสูง ห้าเก้าแปด ประมาณนี้นะ ตามตัวอย่างนะครับ ต่อไปผมจะปรับพื้นหลังนะ ตรงนี้ back color ผมจะใช้สี sky blue หาดูนะ ตรงเว็บตรงนี้นะครับ ถ้าหายากเราอาจจะพิมพ์เข้าไปเลยก็ได้นะครับ sky blue เดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดูเนาะ sky blue enter นะครับ ก็จะได้แบบนี้เลยเนาะ ถ้ามันหายากนะ พิมพ์ได้เลยนะครับผม โอเค ต่อไปจะนำตัว panel มาวางนะ ก็ไปที่ view นะครับ ไปที่ toolbox พิมพ์คำว่า panel ลากเข้ามาเนาะ ตรงนี้เราจะทำจะใช้เป็น title นะครับผม ก็ปรับ property dock ให้เขายึดอยู่ด้านบนเนาะ แบบนี้ จากนั้นก็ปรับขนาดได้ตามต้องการเนาะ เปลี่ยนสีพื้นหลัง ผมจะใช้สี teal นะ T E A L ประมาณนี้ enter ได้เลยเนาะ จากนั้นจะใช้ label เนาะในการทำ title ลาก label เข้ามานะครับ ปรับฟอนต์ได้ตามต้องการนะครับ ผมจะใช้ฟอนต์นี้แล้วกัน Oswald อ่าตัวนี้นะครับ ปรับประมาณสัก สิบแปด ดูนะ แล้วก็เปลี่ยนสีพื้นหลังอ่าเปลี่ยนสีตัวอักษร ให้มันตัดกับสีทึบก็จะเป็นสี Windows ก็ได้นะครับ สีออกแนวขาวๆได้หมดนะครับผมอ่าจากนั้นก็เปลี่ยนข้อความนะครับตรงนี้ ผมก็จะเปลี่ยนประมาณนี้นะครับ จากนั้นผมก็จะทำการปรับ property auto size ให้เป็น false นะ เราจะปรับขนาดเองนะ ก็เป็นแบบนี้เนาะเราก็สามารถที่จะลากปรับขนาดได้แบบนี้ครับต่อไปผมก็จะใช้ตัว property dock มาช่วยนะ ตัวนี้ ให้เขายึดเต็ม panel ไปเลยปึ๊บแบบนี้นะ จากนั้นเราก็ปรับให้อยู่กึ่งกลางโดยไปที่ text align ตรงนี้นะครับ middle center เนาะเขาก็จะมาอยู่ตรงกลางแล้วนะครับอ่าต่อไปนะครับ เราจะใช้ group box ในการแบ่งข้อมูลเนาะจะเป็นข้อมูลลูกค้า ข้อมูลที่อยู่แล้วก็รูปภาพนะครับเพิ่ม group box เข้ามานะ group box ตรงนี้ก็สามารถที่จะเปลี่ยนฟอนต์ได้ตามต้องการเลยนะผมก็จะใช้ฟอนต์ตัวนี้แล้วกันเนาะปรับขนาดได้ตามต้องการนะครับผมปรับประมาณ สิบ ดูก่อนนะจากนั้นก็ Copy มานะครับ Ctrl C หรือ Copy มาแบบนี้ก็ได้นะครับผมคลิกขวา Copy มา วางมา สาม อันนะ ชุดแรกเป็นข้อมูลลูกค้านะ ชุด สอง เป็นข้อมูลที่อยู่ของลูกค้า ชุดที่ สาม เป็น Picture สำหรับแสดงรูปของลูกค้านะครับผมมาที่ตัวแรกก่อนนะ Group Box หนึ่ง ตรงนี้เปลี่ยนข้อความเป็น Customer Info เป็นข้อมูลลูกค้านั่นเองเนาะ ปรับขนาดได้ตามต้องการนะครับตรงนี้ ตามตัวอย่างนะความกว้างก็จะประมาณ สามหกแปด ความสูงก็จะประมาณ สองห้าสาม นะครับ Location นะ ก็คือตำแหน่งที่ต้องการให้เขาอยู่เนาะ เราอาจจะสามารถที่จะปรับได้เองนะตรงนี้ อย่างเช่นผมพิมพ์ ยี่สิบสี่ เขาก็จะไปอยู่ตรงนี้เนาะ หนึ่งศูนย์หนึ่ง เขาก็จะขยับขึ้นบนแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะป้อนตัวเลขก็ได้หรือใช้คลิกเข้าไปแล้วก็ใช้เนี่ยผมใช้คีย์บอร์ดช่วยไหมครับเนี่ยก็จะสามารถทำแบบนี้ได้เนาะโอเคก็จะได้แล้วเนาะตอนนี้อ่าผมก็จะมีตัวอ้างอิงเป็นตัวนี้ก่อนเนาะ customer info จากนั้นก็ปรับตัว group box ตัวที่สองตามตัวแรกนะครับผมอ่าเป็นตัวอย่าง ต่อไปเราจะลากตัว label แล้วก็ text box เข้ามาแสดงในนี้นะครับ เอา label ก่อนนะครับ ลากเข้ามาแล้วก็ text box แบบนี้เนาะ ปรับขนาดได้ตามต้องการแล้วเราจะ copy มาเนาะตอนนี้ ตัวแรกจะใช้เป็น customer ไอ ดี นะครับ copy มา หนึ่ง ชุด ชุดที่ สอง เป็น first name ชุดที่ สาม เป็น last name ชุดที่ สี่ เป็น email ชุดที่ ห้า เป็น phone นะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็น checkbox สำหรับบอกว่าเป็น active หรือว่าไม่ active นะครับ ก็ checkbox นำมาวางเลยนะครับ แบบนี้ ในส่วนของตัวนี้นะครับ text box ตัวแรกเนี่ยจะตั้งชื่อว่า customer ไอ ดี text box นะครับ แล้วก็เปลี่ยนปรับ property read only เท่ากับ true นะ ตรงนี้เราจะไม่ให้แก้นะครับผมตัวนี้จะเป็น auto เลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการทำอะไรก็ตามก็จะตอนเพิ่มข้อมูลใหม่นี้ก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ดังนั้นเราก็จะไม่ให้แก้นะครับผมนะตรงนี้เป็น auto ไอ ดี นั่นเองนะครับ label ตรงนี้ก็เป็นปรับข้อความ text เป็น customer ไอ ดี อ่าประมาณนี้ อ่าต่อต่อไปนะครับ นี่ก็เป็น first name นะ label ตัวที่ สอง เปลี่ยนข้ออ่าเปลี่ยนชื่อของ text box ด้วยนะครับ เป็น first first name text box ต่อไปเป็น last name นะ เปลี่ยนชื่อ text box ตาม label เลยนะครับ ก็เป็น last name text box ต่อไปจะเป็น email text box ก็ตั้งชื่อว่า email text box ต่อไปเป็น phone นะครับ phone ตรงนี้ text box ก็จะเป็น phone text box นะครับต่อไป check box ตัวนี้จะเป็น active นะ ข้อความ active คือยังใช้งานอยู่หรือเปล่าเนาะ ก็ตั้งชื่อว่า active checkbox โอเค อันนี้ก็สามารถที่จัดวางได้ตามต้องการนะว่าให้ให้เขาอยู่ตรงไหนเนาะ ผมก็จะปรับประมาณนี้ ในส่วนของการจัดวางนี่เราสามารถที่จะขยับได้เองเลยนะครับ ว่าแบบไหนมันสวยเนาะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็เสร็จในส่วนของ customer info group box ต่อไปเราจะใช้เราจะมาทำงานในที่ address บ้างนะครับ address นี่ก็จะ copy มา สี่ ชุดนะ ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ copy มาเลย Ctrl C แล้วก็มาคลิกที่ group box สอง Ctrl V ไปเลยแบบนี้นะครับ แล้วก็จัดการเลื่อนในตามต้องการเนาะ ผมจะปรับขนาดให้มันสามารถวาง text box ได้นะ ประมาณนี้ แล้วก็เลื่อนเอาเลยนะครับ ประมาณนี้เนาะตัวแรกจะเป็น address ไอ ดี นะครับ แล้วก็ชื่อ text box ก็จะเป็น address ไอ ดี text box ตัวนี้จะเป็น read only นะ read only เท่ากับ true คือเป็นค่า auto นั่นเองนะ ไม่อนุญาตให้แก้ไขนะครับ เวลาเพิ่มข้อมูลก็ปรับ auto ไปนะ ต่อไปก็จะเป็น address นะตัวนี้ ชื่อ text box ก็จะเป็น address text box ต่อไป district text box นะครับ text box ก็จะเป็น district text box ตัวสุดท้าย postal code นะครับ หรือ zip code นั่นเองนะรหัสไปรษณีย์ postal code text box ก็เปลี่ยนด้วยนะ เป็น postal code text box อ่าเราเปลี่ยน text หรือยัง group box นี้เปลี่ยนด้วยเนาะเป็น address อ่าตรงนี้นะครับประมาณนี้เนาะต่อไปนะ อันนี้ก็เสร็จสิ้นตรงนี้แล้ว customer info กับ address ต่อไปจะเป็นตัวนี้ เป็น picture นะอ่าก็เปลี่ยนข้อความเลยว่า picture ให้กับตัว group box สามนะครับ แล้วก็ปรับขนาดได้ตามต้องการเลยตรงนี้นะก็จะประมาณนี้นะ ตามตัวอย่างผมก็จะปรับประมาณ สาม สอง ห้า นะครับ อ่า ความกว้างความสูงให้เท่ากันเนาะ สาม สอง ห้า รูปภาพจะได้ออกมาดีนะครับผมตรงนี้เนาะต่อไปนะครับ เราจะนำตัว Picture Box มาวางใน Group Box ตัวนี้ Group Box สาม นะครับ ก็พิมพ์เลยว่า Picture Box นะครับ ลากเข้ามาใน Group Box สามปุ๊บ แบบนี้ ปรับตรงนี้นะครับเนี่ย ตรงสามเหลี่ยมนั้นบนขวาเนี่ย Dock in Parent Container ให้เขาขยับเต็ม Group Box ไปเลยนะครับ จากนั้นในส่วนของ Size Mode ปรับเป็น Zoom นะ ให้รูปภาพมันเต็มพอดีนะครับ โอเค อันนี้ก็เสร็จสิ้นในส่วนของ Picture นะครับ ต่อไปนะ จะมีปุ่ม สี่ ปุ่มเนาะสำหรับการ browse หารูปภาพ เคลียร์รูปภาพ การปุ่ม save แล้วก็ปุ่มปิดเนาะ ก็ลากเข้ามาเลยนะครับ button ตัวนี้ สี่ อันนะครับ ก็ Copy วางได้เลยนะ Ctrl C Ctrl V แบบนี้นะครับ โอเค ให้ครบทั้ง สี่ ปุ่ม เราอาจจะปรับฟอนต์ได้ตามต้องการนะ ถ้าเราไม่ต้องการฟอนต์นี้นะ เลือกทั้งหมดแล้วก็เปลี่ยนฟอนต์นะ ลองปรับดูนะครับ ประมาณนี้ ปุ่มแรกจะเป็นปุ่มสำหรับการ browse หารูปภาพนะ ก็จะตั้งชื่อว่า browse button แล้วกันนะ browse button นะครับ ข้อความบนปุ่มก็จะเป็น browse ปุ่มที่สองเป็นปุ่มเคลียร์รูปภาพนะจาก picture box เนาะ ก็จะตั้งชื่อว่า clear button ข้อความบนปุ่มก็ clear นะ ปุ่มที่สามเป็นปุ่มสำหรับ execute ก็คือว่าบันทึกข้อมูลกับแก้ไขข้อมูลเนาะ ก็ตั้งชื่อได้ตามต้องการนะ ในที่นี้ก็จะตั้งชื่อว่า execute button ข้อความบนปุ่มก็จะ execute นะครับ ปุ่มที่สี่จะเป็นปุ่มสำหรับปิดฟอร์มนี้ โดยที่ไม่ต้องเซฟเนาะ ก็ตั้งชื่อว่า close button ปิดไปเฉยๆนะครับ อ่า close ต่อไปเราจะทำการปรับขนาดให้มันดูสวยงามกว่านี้เนาะ ก็จะเลือกทั้งหมดเนาะ สี่ปุ่มเลยปรับซ้ายทีเดียวนะ ความกว้างประมาณสักหนึ่งสี่แปด ลองดูก่อนนะครับ ความสูง สี่สิบห้า ดูนะ แล้วจากนั้นก็ลองปรับจัดวางตำแหน่งดูก่อนว่ามันได้ไหมนะครับ อาจจะชิดกันนิดนึง แล้วก็ค่อยปรับพวกนี้ขึ้นไปเนาะลองขยับนี้ขึ้นไปนะผมใช้คีย์บอร์ดช่วยด้วยนะครับตัวนี้ คันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนาะก็ดูว่านะเหมาะสมหรือยังนะครับตรงนี้ จากนั้นผมก็จะทำการใส่รูปภาพให้กับปุ่มเหล่านี้นะครับ กดที่ปุ่ม browse ก่อนนะครับ จากนั้นก็เลือก image ตรงนี้ ในส่วนของรูปภาพจะมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดอยู่แล้วนะครับผมสามารถที่จะกดในโพสต์หรือดูตรง resource file ของแต่ละ lecture ได้เลยเนาะ ในส่วนของลิงก์ดาวน์โหลดครับ ผมจะ import ไอคอนเข้ามานะ ก็ผมจะเก็บไว้ตรงนี้ post icon นะ พี เอ็น จี ขนาด สิบหก พิกเซลนะ ปุ่ม browse ผมใช้ตัวไอคอนตัวนี้เนาะ สิบหก พิกเซลนะครับตัวนี้ไปดาวน์โหลดมาใช้ได้เลยนะครับ ปุ่มที่สอง ปุ่ม clear ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ image ตรงนี้ import เข้ามา clear ผมใช้ตัวนี้นะ สิบหก พิกเซล ปุ่ม execute อ่าก็ browse image เข้ามาเลยนะ import เข้ามา execute ใช้ตัวนี้นะครับ ปุ่มรูป disk ตัวนี้ สิบหก พิกเซลเหมือนกัน โอเคไปนะครับ ตัวสุดท้ายปุ่ม close ก็ browse image เข้ามานะครับ import นี่ตัวนี้นะ action exit สิบหก พิกเซลเช่นกันนะครับ โอเค ทีนี้เราจะปรับให้รูปภาพมันชิดซ้ายนิดนึง ก็เลือกทั้งหมดแบบนี้นะครับ ในส่วนของ property text image relation ปรับเป็น image before text ให้รูปภาพอยู่ด้านหน้าข้อความ ในส่วนของ text align ลองปรับดูนะว่าจะชิดไหนดีนะ ชิดขวากึ่งกลาง ชิดซ้าย ก็ลองปรับดูที่มันสวยงามนะครับ รูปภาพก็สามารถปรับได้เหมือนกันนะ image align ตัวนี้ ชิดซ้ายก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กึ่งกลางตรงนี้ ชิดขวา ก็เลือกดูนะว่าอันไหนมันสวย ผมปรับ image align ของรูปภาพเท่ากับ middle center แล้วก็ text align ของข้อความเป็น middle right นะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ประมาณนี้เนาะอ่าตรงตรงนี้ได้แล้วแหละนะครับ ในส่วนข้อความของฟอร์มนี่เราอาจจะใส่ไอคอนด้วยก็ได้นะ ตรงนี้ ใส่ไอคอนแล้วก็เปลี่ยนข้อความด้วยก็ได้นะครับ ผมจะดูว่ามีไอคอนอันไหนสวยเนาะ อาจจะใช้ผมเลือกไอคอนนี้ก่อนนะ เป็น ไอ ซี โอ นะครับ ก็ลิงก์พวกนี้ผมก็แนบไว้ไปในเลคเชอร์ต่างๆ แล้วเนาะ สามารถดาวน์โหลดมาใช้ได้เลยนะครับ ข้อความบนฟอร์มนะ start position ด้วยนะ ก็เป็น center screen ข้อความก็จะเป็น vb.net mysql CRUD form สามารถกำหนดข้อความได้เองเลยนะ ตรง title ของฟอร์มตรงนี้นะครับ ก็รวมๆแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า ก็ใกล้เคียงกับตัวอย่างเนาะ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่าง อ่า ตัวอย่างก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะทำการเซฟแล้วก็เก็บตัว property window ไปเนาะโอเคครับ ในส่วนของการออกแบบฟอร์ม CRUD ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการเขียนโค้ด เดี๋ยวเราค่อยไปทำกันในเลคเชอร์ต่อไปนะครับผม สำหรับเลคเชอร์นี้ก็ขอบคุณมากครับ